ค่ะวันนี้นะคะจะมาดูชิ้นแบบหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
เจล เดี๋ยวมาดูชิ้นแรกกันเลยว้า ชิ้นแรก
โอ้ อันนี้พี่ชอบ
อันนี้ อันที่สอง
สโล
เออ เออ
อยาก
พูดด้วยเดี๋ยวพูดด้วยเดี๋ยว โอเค
มันชื่ออะไร
อันที่สามค่ะ
สโลมากเลย
เฮ้ยจะเต็มแล้ว
มา
สโลมากเลย ไม่น่าใส่ถุงเลย ใส่ถุงแล้วไม่สโลเลย
พูดด้วยเลยพูดด้วย
สี่ห้า
ไม่ต้องพูดเดี๋ยวก็ต้องเปิดเพลง
ซื้อมาจากร้านใครพูดดิ
อันนี้ซื้อมาจากโรงเรียน
ไม่ต้องพูด เดี๋ยวมันก็ต้องเปิดเพลงมันก็ไม่ได้ยิน
แล้วอันเนี้ยซื้อมาจากอะไร
ร้านชวาอะไรนะ
ร้านชวาค่ะ
ร้านดีโอ
ร้านที่โอเกนนะคะ
คือเราเพิ่งท่องเรียนกินเนี่ย
เออเออจริงๆ
นี่ก็ร้านชวาเหมือนกันค่ะ
สนใจ สนใจไหมคะกดไลค์กดแชร์กันนะคะ
สนใจซื้อไหมคะ
กดไลค์กดแชร์กันได้ไหมคะ
นี่ไงสกุชชี่แพ็กเกจมาสเตอร์เจนหาเจอแล้วสกุชชี่แพ็กเกจมาสเตอร์
กดติดตามด้วยนะคะ
เนี่ยทำดีๆทำดี
บ๊ายบายค่ะ